เดี๋ยวว่าคนรุ่นใหม่หาเงินเก่ง ธุรกิจแบบนี้มันไม่ได้อยู่ใน
อืม
รุ่นผมแล้วรุ่นผมหาเงินยากผมขายชาเขียวผมได้กำไร ปีหนึ่งเป็นพันๆล้านจริงอยู่แต่ว่าผมต้องขายพันกว่าล้านขวดนะขวดหนึ่งผมได้บาทเดียวเด็ก ผมมีเพื่อนใครวะซันซูหมึกกรุบหมึกกรุบ
ค่ะ
กับอะไร
อืมกลุ่ม
ชาไข่มุกเอ่อแวร์เฮาส์
ค่ะ
เอ่อเข้าไปจีนทีนึงแล้วเอากระเป๋าเดินทางกลับมาสามใบใช่ไหม
ค่ะ
สินค้าของเขาทั้งหมดคือเคยไปเห็นที่จีนและสั่งที่จีนเขามียอดขายกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ของอิชิตันแล้วใช่ไหม
โอ้
แค่ไปสั่งผลิตแล้วก็มาแต่ถ้าเขาไม่ออกจากบ้าน
โห อ่ะ
ไม่ไปดูโลก หรือว่าโอ้เราทำไม่ได้ทำได้เราไม่ต้องทำด้วยสมัยเนี้ย ดูที่ไหน ไปต่างประเทศไปดูดิคุณไปเมืองจีนดูซิคุณไปญี่ปุ่นดิไปเกาหลีก็ไปคุณก็จะรู้ว่าโอ้ยคุณไปไกลแล้วเราเราไม่ต้องคิดเองก็ได้ ถามว่าเรามีเวลาเหลือไหม เหลือเท่ากับชีวิตที่เรามีอยู่นี่แหละก็คือเวลาของเราแต่เรา ไม่เกี่ยวกับเราเศรษฐกิจไม่ดี ขณะที่คนอื่นไม่ดีเราก็ดีได้เพียงไม่ว่าหลายปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีมากแต่ก็มีเศรษฐีเกิดขึ้นใหม่เยอะๆเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวว่าคนรุ่นใหม่หาเงินเก่ง ธุรกิจแบบนี้มันไม่ได้อยู่ใน
อืม
รุ่นผมแล้วรุ่นผมหาเงินยากผมขายชาเขียวผมได้กำไร ปีหนึ่งเป็นพันๆล้านจริงอยู่แต่ว่าผมต้องขายพันกว่าล้านขวดนะขวดหนึ่งผมได้บาทเดียวแต่คนวัยรุ่นอ่ะเขาไม่ต้องขายไม่ต้องมีโรงงานไม่ต้องไปส่งขายเขาขายของในมือถือในในในไลฟ์สดบางทีเขาขายได้เป็นล้านล้านร้อยล้านพันล้าน
อืม
ใช่ไหมเขาทั้งโลกมันอยู่ในมือถือหรือคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวเราต้องไปส่งผมจะไปขายที่อินโดนีเซียผมก็ต้องไปผลิตที่นั่นแต่ว่าถ้าธุรกิจสมัยใหม่มันมันมันแทบจะไม่ต้องไปเลยครับ
อืม
นั่งอยู่เฉยๆขายทั้งโลกก็ได้
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่กับธุรกิจสมัยใหม่
อืมแต่คำถามมันคือยั่งยืนไหมคะคุณตัน
เอ่อไม่มีอะไรยั่งยืนครับมาแล้วผ่านไป
อืม
เกิดมาเพื่อตาย เป็นธรรมชาติรวมทั้งธุรกิจด้วยรวมทั้งเราด้วยทุกคนก็ตายหมดธุรกิจก็ตายหมดใช่ไหมแล้วก็ผ่านกันเกิดผ่านกันตายตายแล้วก็เกิดมาใหม่ก็มีตายแล้วก็ตายหายหายไปเลยก็มีก็ก็ก็เป็นธรรมชาติเราก็ต้องยอมรับข้อนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนแต่ก็ไม่ได้บอกขนาดไม่ยั่งยืนก็มียั่งยืนก็มีใช่ไหม
อืม
แต่ว่าตายไปแล้วก็เกิดมาใหม่ก็มีตายแล้วก็หายไปเลยก็มีเมื่อเราไปดูธุรกิจนะสมัยก่อนเอ่อทีวีเดี๋ยวนี้ทีวีแทบจะขายไม่ได้แล้ว มือถือก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อโทรศัพท์
อืม
ไร้สายละหมดแล้วใช่ไหม เอ่อฟิล์มก็ไม่มีแล้วใช่ไหมแล้วอยู่ดีตอนนี้ก็นิยมถ่ายรูปอีกแล้วมันก็ไม่รู้เอายังไงกับมันนะใช่ไหมตอนนี้
อืม อืม อืม
เรารู้ใช่ไหมตอนนี้วัยรุ่นชอบเริ่มเริ่มนิยมมาถ่ายฟิล์ม
อ๋อใช่ใช่มัน limited ดีอะค่ะ มันดูคลาสสิกไง
<laughs> ใช่ไหม เอ่อมันไม่มันก็ไม่ไม่รู้ไงไม่แน่ใช่ไหมสมมติตอนนี้ร้านชาไข่มุกร้านโอ้โหเยอะเลยใช่ไหมทั้งไทยทั้งต่างชาติทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ตัน อืม
ก็
อืม
ไม่มีใครตอบได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวก็อยู่เนี่ยทุกอย่าง ผมว่าอยากให้ทุกคนอ่ะตั้งสติให้ดีๆว่าอย่าไปฟังพวกนี้เยอะ ถ้าเราฟังเยอะมันท้อไหมเราท้อแท้ท้อแท้ก็ไม่มีแรงไม่มีแรงก็ไม่มีเงินพอไม่มีเงินก็ไม่มีแรงไม่มีแรงก็อ่อนแออ่อนแอก็ไม่มีแรงมันก็วนไปวนมาอยู่เนี่ยเออช่างมันเถิดไม่เกี่ยวกับกู
วนลูปกันอยู่เนี่ย <chuckles>
<laughs> กูเอาของกูรอดแล้วกันใช้ได้ นะถ้าเรามีเยอะก็แบ่งปันให้คนอื่นบ้างก็โอเค
อ๋อค่ะ
นะ
อืม
ถ้าไปคิดมากแล้วจริงๆเราผมทำธุรกิจมา ถ้านับตั้งแต่เด็กผมมาทำธุรกิจน่าจะสี่สิบกว่าปีผมไม่เคยสนใจมาภาพแล้วกันนะไอ้เศรษฐกิจดีไม่ดีไม่ผมไม่เคยดูแหละมีแต่ตอนนี้อ่ะเคยบังเอิญผมมีธุรกิจเยอะแล้วผมเลยไปสัมผัสไม่ใช่ผมไปดูนะผม
อืม
แค่รู้สมัยก่อนผมไม่รู้จริงเดี๋ยวนี้ผมรู้เนี่ยจากว่าผมมีตลาดนัดผมได้คุยกับพ่อค้าแม่ค้าลูกค้า
อืม
ผมมีโรงแรมผมก็เห็นตัวเลขขึ้นขึ้นลงลงแล้วผมมีสมาคมโรงแรมเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะผมบวกนี่นะทำไมคุณบอกลบอ๋อเพราะว่า เราทำอะไรดีเขาทำอะไรไม่ดีเวลาแข่งขันอะนะเอ่อ เวลาเศรษฐกิจดีหรือธุรกิจดีอะอยู่ตรงไหนก็ขายได้ พอเศรษฐกิจไม่ดีป๊บใครอยู่ทำอะไรที่ดีดีกว่า นะใครไม่มีแบรนด์กับมีแบรนด์ต่างกัน
อืม
แบรนด์เราดีเครดิตดีชื่อเสียงดีเวลาไม่ดีเรายังอยู่ได้
อืม
งั้นมันแต่ว่าไม่ได้แปลว่าทั้งประเทศเขาอยู่ได้นะ
อืม อืม
ธุรกิจโอ้ย เอส เอ็ม อี เหรอ อะไร ตายหมดเลยร้านค้าร้านอาหารปิดเยอะมาก
อืม
เออผมผมอยู่ในกลุ่มขายของเก่าอยู่สามกลุ่ม
ค่ะ
อยากจะให้เลเข้าไปอยู่เป็นหนึ่งในสมาชิกไม่ต้องไปซื้อของเก่านะครับ เลจะรู้ว่าร้านปิดเยอะแค่ไหน
อืม
คนขายของเก่าอย่างว่ากูดังเก็บจนไม่รู้จะเก็บที่ไหนแล้ววะ
ค่ะ
มีคนคุมปิดร้านอ่ะ
อืม
เปิดก็มีนะแต่ปิดเยอะมากเปิดก็มีแต่ปลาไอเบอรี่อ่ะเปิดอยู่ในห้างอยู่เรื่อยเดี๋ยวก็เปิดร้านนู้นร้านนี้คนเข้าแถวเลยแต่ร้านเล็กๆน้อยๆหรือแบรนด์ที่ไม่มีแบรนด์อ่ะ มันหายไปหมดเลยนะ
อืมเข้าใจมันไม่ยั่งยืนนะมันมามันฉับฉวยอ่ะ
เอ่อถ้าแต่ถ้าเราเอ่อถ้าเรารู้จักปลาไอเบอรี่นะโอ้ยเดี๋ยวก็เปิดแบรนด์นี้เดี๋ยวก็เปิดร้านนี้เดี๋ยวก็เปิดร้านนู้นเข้าแถวเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเราเลยคิดว่าเศรษฐกิจดี
อ่าใช่
ดีอยู่ในห้างไม่กี่ห้างแล้วก็ไม่กี่ร้านนะ เอ่อก็เหมือน
อืม
ผมเคยชอบเปรียบเทียบอะบางคนบอกว่ามาบุญครองคนเยอะร้านค้าเยอะเอาจริงๆแล้วพอมีเพื่อนอยู่มาบุญครองขายเครื่องสำอางก็เคยคุยกัน ครั้งหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าเขาอยู่มาบุญครองยี่สิบปี
ค่ะ
ร้านที่อยู่ในนั้นน่ะนะยี่สิบปีนะ เอาตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้ายอ่ะเหลือไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือเข้าเข้าออกเข้ามาเพื่อตายแล้วก็ออกใหม่ๆแล้วก็มีคนเข้ามาใหม่ มันก็
อืม
มันก็อย่างนี้จริงๆอ่ะเขาว่าเป็นคนหนึ่งที่อยู่ครบยี่สิบปีแต่เขาเล่าให้ฟังว่ายี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังเขาอ่ะ
อืม อืม
เปลี่ยนไปเกือบเรียกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้ที่เปลี่ยนไม่ได้ไม่เปลี่ยนครั้งเดียวนะเปลี่ยนทุกๆสองปีสามปีบางคนสามเดือนก็ไปแล้ว
อืม ค่ะ อืมทำยังไงครับคุณตันเราจะไม่ได้รวยฉับฉวยแต่ว่ารวยยั่งยืนทำธุรกิจเนี่ยทำธุรกิจนะ
ประหยัดครับ <laughs> ดูแลดูแลต้องรู้จักบริหารเงินนะใช่ไหมได้มากได้น้อยนะมันไม่สำคัญว่าเราใช้เป็นไม่เป็น หรือว่าเราใช้ลงทุนเป็นหรือไม่เป็นเราทำยังไงให้มันอยู่ได้เราต้องรู้ว่าเราไม่ไม่ใช้เกินตัวเราไม่ลงทุนเกินตัวเราเราเรามีแว่นขยายเพื่อให้รู้ว่าถ้ามันแย่เอาเงี้ย ผมบอกนาวแล้วกันอิชิตังไม่มีหนี้
ค่ะ อืมอืม
เศรษฐกิจจะไม่ดีแค่ไหนผมก็มีแต่กำไรลดลงเฉยๆทำให้ธุรกิจอิชิตันเจ๊งเลยหรือว่าถึงขั้น
อืม
เอ็น พี แอล ไม่มีเพราะเราไม่มีหนี้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่วันนี้เราขายได้เยอะแล้วพรุ่งนี้ขายไม่ได้เลยยอดจะตกเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
ส่วนตัวเองผมก็ไม่มีหนี้
ค่ะ
นะเพิ่งมีหนี้เนี่ยเพิ่งมามีหนี้ไม่กี่วันไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยพอดีแบบ เออเขาเรียกอะไรเศรษฐกิจไม่ดีก็เดินขายทรัพย์สินขายโรงแรมให้ผมเออเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะมีเงินสดเป็นพันพันล้านเก็บไว้มาซื้อโรงแรมอ่ะผมก็กู้กู้เงินแบงค์ได้มาซื้อซื้อทุเอ่อโรงแรมได้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะคืนเขาละ ใช่ไหมเพราะเรามี เขาเรียกอะไรนะผมมี บ่อบ่อน้ำซึมหลายบ่อคือหลายธุรกิจผมมีเงินเหลืออยู่ทุกเดือน นะพอเรารวมๆแล้วก็ไปใช้เขารวมเราใช้เขาแต่ถ้าว่านักธุรกิจใหญ่ๆเขาเรียกมีน้ำตกเลยคือตัดยังไงก็ไม่หมดแต่ของผมมันบ่อเล็กๆแต่หลายบ่อก็ไม่หมดมันค่อยๆผุดขึ้นมา
ค่ะ อืม อ๋อ
เนี่ยผมก็สามารถทำธุรกิจไปเรื่อยๆแต่ถ้าเอาเงินก้อนอ่ะเป็นครั้งแรกใน สามสิบ สามสิบปีแล้วที่ผมกู้เงินเนี่ยสามสิบปีผมไม่มีหนี้นะเพิ่งมากู้เงิน
ที่ไม่เคยเมื่อก่อนนี่ไม่เคยกู้เลย
เนี่ยผมกู้มาเพื่อเพื่อเพื่อซื้อโรงแรมแล้วแบงก์ก็บอกห้ามผมคืนก่อนสองปีด้วยนะ
อืมเพราะเดี๋ยวไม่ได้ดอกเบี้ย
เพราะว่าเพราะเพราะ เพราะผมมีเงินอ่ะผมมีธุรกิจถือว่าผมมีออฟฟิศทีวันมีโรงแรมอีซินนะยูดีมามีทาวเวอร์ลอดมีเอ่อนินจามีนู่นมีนี่มีเขาจีจามังเปิดคือแต่ละธุรกิจผมผมไม่มีหนี้ผมไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยผมไม่ต้องจ่ายเงินต้นมันจะเหลือเท่าไหร่เฉยๆผมก็เอาเหลือยี่สิบแห่งเนี่ยรวมๆผมมีร้อยล้านเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นหนี้พันล้านสิบเดือนผมก็ใช้หนี้เขาหมดแล้วถ้าผมไม่ไปสร้างหนี้อันก้อนใหญ่แต่ถ้าผมจะไปทำโรงแรม สองพันล้าน ผมก็ไม่ต้องกู้เพราะผมมีเดือนเหลือร้อยล้านถ้าแปลว่าผมเอาห้าสิบล้านไปสร้างสร้างสร้างสองปีเสร็จแล้วผมยังไม่มีหนี้
ค่ะ อืม
เนี่ยเนี่ยคือวิธีการ ดูแลบริษัทหรือดูแลตัวเองอ่ะก็ก็ก็แล้วแต่แต่วิธีนี้ไม่ได้ดีนะ ของผมไม่โตไม่ไม่เยอะเพราะว่าเราใช้เงินสดซะส่วนใหญ่จริงๆธุรกิจที่ดีต้องมีหนี้
ค่ะมันจะได้โตแรง
อ่า ก็คือเราใช้ทุนนิดเดียวอ่ะแต่เราต้องหารายได้มากกว่าเงินกู้นะพร้อม
ๆค่ะ
ผ่อนเขา
อืม
แต่แต่แต่มีความเสี่ยง แต่ถ้าเรามีหนี้อยู่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเรามีน้ำพุอ่ะน้ำผุดอ่ะเรามีเงินรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคงอ่ะ นะมันก็จะทำให้เราโตเร็วแล้วก็มั่นคงแต่ถ้าเรามีหนี้มาก มากกว่า รายรับที่มีอยู่แล้วเราเราคาดว่าเดี๋ยวปีหน้าเราจะมีรายรับเพิ่มเราจะเปิดร้านใหม่จะได้เพิ่มทำสร้างใหม่จะได้เพิ่มมันอาจจะไม่เพิ่มนะ มันอาจจะติดลบแล้วเราก็ช็อตใช่ไหมงั้น
อืม
แล้วแต่วิธีบริหารเอ่ออย่าอย่าเลียนแบบผมของผมก็อีกแบบนึงที่ผมชอบแล้วก็อายุผมมากแล้วผมก็ไม่อยากจะเสี่ยงมากแต่ว่าการเป็นหนี้ไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีด้วยแต่แต่ต้องอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะเหมาะสม
ค่ะโอ้แสดงว่าคุณตันมองเรื่องของความเสี่ยงก่อนเรื่องของ ผลตอบแทนกำไร ใช่ไหมคุณ
ใช่แล้ว ถ้าเราเห็นเนี่ย ผลกำไรเหลือว่า ผลประโยชน์บางทีเราก็ ตามัว นะ
อืมความโลภเขาครอบงำ
<laughs> ครอบงำก็เหมือนทำไมเอ้ยเพื่อนโดนวิชาชีพเฮ้ยทำไมมึงโดนวะก็มึงอยากได้ของเขาไงใช่ไหม
<laughs> หรือโดนหลอกเลย
มึงอยากได้เยอะ เออก็คือเราเราอยากได้โดยเราเริ่มคิดไปเลยใช่ไหมงั้น
อืม อืม
เราเอาสติให้ดีๆนะมันก็มีช่องให้เราทำหากินได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะ
อืมคุณตาลถามเมื่อสักครู่คุณตาลบอกว่าคือปกติคุณตาลจะไปก่อนล่วงหน้าแหละเวลาดูเศรษฐกิจแล้วเนี่ยจะไปจะจะวิเคราะห์ไปก่อนล่วงหน้าแล้วแล้วก็ทำอะไรก็จะไปล่วงหน้าแล้วตอนนี้ที่คุณตาลบอกว่าปีนี้แย่แล้วปีหน้าก็จะแย่ขึ้นมาอีกทีเนี้ยในในแง่ของคุณตันเนี่ยเออพอเราเห็นภาพอย่างนี้เนี่ยมันต้องทำยังไงมันต้องเตรียมตัวยังไงครับคุณตันแล้วตัวคุณตันเองเตรียมตัวไงคะ
อ่าก็ก็อย่างที่บอกอะคือการที่เรารู้ว่าคราวนี้สมมติตอนนี้ เราต้องบอกเลยว่าเราได้ข่าวเรื่อง อี อี ซี เกือบทุกอาทิตย์ทุกเดือน รัฐบาลไหนตอนนี้มาถ้าไม่ปั้น อี อี ซี มันไม่มีเสน่ห์แล้ว
อืม
นะมันมันมันไปหากินกับโลกไม่ได้แล้วงั้น อี อีซี
ค่ะ
ก็จะมีสนามบินเอ่ออะไรนะ อุตภเปามีรถไฟความเร็วสูงสามสนามบินมีเมืองใหม่
ค่ะ
อี อี ซี เอ่อตอนนี้ช่วงนี้อาทิตย์ที่ผ่านมามีอะไรนะนิวซีแลนด์
อืม อ่ามีนิวซีแลนด์
แถว โหบเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เรารู้ ถูกไหมแต่ถ้าเราลงก่อน
ค่ะ อ่าฮะ
บางทีเราอยู่ไม่ถึงมันมามันอาจจะไม่มาเลยนิวซีแลนด์อาจจะไม่มาสนามบินมามาแน่ๆมันอาจจะสมมติสนามบินเนี่ยตามแผนคือเจ็ดปี
อ่าฮะ
รถไฟความเร็วสูงสามสนามบินก็เจ็ดปีมันอาจจะเจ็ดสิบปีหรือปีสิบห้าปีก็เหมือนกับ เอ่อสมมติสนามบินหนองเอ่อสุวรรณภูมิ เอ่อถ้าถ้ารุ่นผมอะผมจะได้ยินสนามบินหนองงูเห่าถ้าผมไปซื้อที่หรือผมผมไปทำธุรกิจก่อน
ค่ะ
ที่สนามบินใกล้ๆจะเสร็จเนี่ยเอ่อผมตายแน่นอน
ค่ะ
งั้นตอนนี้ อี อี ซี ก็เหมือนกับเป็นเป็นเป็นข่าวแล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆแต่อย่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นเจ็ดปีมันอาจจะสิบห้าปี
อืม
สองเท่า
อืม
เนี่ยการลงทุนของเราอะเร็วไปก็ไม่ดีช้าไปก็ไม่ได้
ค่ะ
เราลงเร็วนิดหน่อยแต่อยู่ในสภาพเงินสดอย่างสมมุติตอนนี้ผมทำ
อืม
<coughs> ข่าวที่จันทร์ ผมลงทุนซื้อที่พันกว่าล้านทำเสร็จสามพันล้านผมไม่ได้กู้ทักบาท
ค่ะ
เอ่อช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ดีแต่อีกสามปีสี่ปีห้าปีดีผมกำลังดีพอดีเพราะต้นทุนผมต่ำเนี่ยถามว่าอีกสามปีแรกผมขาดทุนเออคือขาดทุนกำไรขาดทุนเพื่อไอ้ที่ขาดทุนไปกับกับกับมูลค่าที่ดินเพิ่มขึ้นอ่ะมันตามทันมันจะได้สามเท่าด้วยซ้ำไป
อืม
เนี่ยเราไปเร็วเกินไปกันไม่ได้งั้นเราเตรียมตัวยังไงเราก็เตรียมตัวไปที่ที่มันกำลังจะมาไม่ใช่มาแล้ว นะมาแล้วว่าไม่ทันแล้วก็อีกอันหนึ่ง
อ๋อ เออเออเขาก็ไปกันหมดแล้ว
คือ เออไปหมดแล้วเราไปก็ก็ได้นะอันนั้นคือไปเกาะความเจริญเอ่อผมอะไปรอเอ่อผมไปสร้างความเจริญสร้างเมืองเพื่อรับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแต่ต้องเงินสดนะ
ค่ะ อืม
งั้นถามว่าเราจะทำธุรกิจเราก็ต้องทำแบบ
อืม
มันกำลังจะมา
อืม
แล้วก็นะ อี วี กำลังจะมาอ่าตอนนี้มาเยอะแล้วนะถ้าเราคิดจะมาทำ
ค่ะ
อี วี ตอนนี้ไม่ทันเขาแล้ว
อ่าใช่จับจองไปหมดละ
อ่าเหมือนกันไหม อ่ามันแข่งกันแล้ว โลกแดงแล้วเดือดแล้ว งั้นก็คือถามว่าเตรียมตัวยังไงเศรษฐกิจไม่ดีก็เราก็เอาจุดแข็งของเราเอาจุดที่เราเข้าใจแล้วสิ่งที่เรามีอยู่อะไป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 วิเคราะห์แล้วว่าไปลงทุนไม่ใช่บอกไม่ดีนะแต่ต้องลงทุนสิ่งที่เราเข้าใจจริงๆถูกไหมเอางี้ผมไม่เคยซื้อหุ้น
ค่ะ อืม
ไม่แต่หุ้นหนึ่งผมไม่เคยซื้อบิตคอยน์ไม่เคยซื้อทองเพราะผมไม่รู้ ใช่ไหม
อ๋อคุณตาลซื้อแต่ที่ดิน
ผมซื้อ อ่าผมซื้อที่นี่เพราะผมรู้อยู่แล้ว อี ซี มาแน่
ดินโรงแรม
เออมันมันทำอะไรดีอ่ะยังไงก็มามันไม่มีงอกขึ้นอยู่แล้วไงมันก็เท่าเดิมอีกสิบปีอีกร้อยปีก็ที่อยู่แค่นี้แหละยกเว้นเลยรัฐบาลไปถมทะเลเพิ่มขึ้นได้นิดเดียว
อืม ค่ะ
ที่เหลือมันก็ไม่ได้ถมง่ายขนาดนั้นมันเพิ่มเมื่อผมเข้าใจนี้ยังไงผมก็ไม่แพ้เพราะผมไม่ได้กู้เงินผมไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยมีเด็กขึ้นมากกว่ากี่เท่าแล้วผมอยู่ไหม
อืม
นะถ้าผมไม่มีเงินสดผมก็โดนตอนขึ้นสูงสุดก็โดนเจ้าหนี้ยึดไปก็มีแค่นี้ไม่งั้นทำธุรกิจก็
อืม
อ่าก็ดู ว่าอะไรกำลังจะมาดูที่ไหน ไปต่างประเทศไปดูดิคุณไปเมืองจีนดูซิคุณไปญี่ปุ่นดิไปเกาหลีก็ไปคุณก็จะรู้ว่าโอ้ยคุณไปไกลแล้วเรา
อืม
เราไม่ต้องคิดเองก็ได้
อืม
เด็กวัยรุ่น สิบปีที่ผ่านมาผมก็มีเพื่อนหลายคนสมัยก่อนแหละผมก็เห็นว่าทำไมบริษัทเขาเกิดขึ้นมาแล้วก็ขายดี
ค่ะ
สุดท้ายผมเพิ่งรู้ว่าเขาว่าซื้อจากอาลีบาบามาขายทั้งนั้นเลย
โอ้
อ่าผมมีเพื่อนใครวะซันซูหมึกกรุบหมึกกรุบ
ค่ะ
กับอะไรชาไข่มุกไอ้แวร์เฮาส์
อืมกลุ่ม ค่ะ
เอ่อเข้าไปจีนทีนึงแล้วเอากระเป๋าเดินทางกลับมาสามใบใช่ไหม
ค่ะ
สินค้าของเขาทั้งหมดคือเคยไปเห็นที่จีนและสั่งที่จีนเขามียอดขายกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ของอิชิตันแล้วใช่ไหม
โอ้
แค่ไปสั่งผลิตแล้วก็มาแต่ถ้าเขาไม่ออกจากบ้าน
โห อ่า
ไม่ไปดูโลก หรือว่าโอ้เราทำไม่ได้ทำได้เราไม่ต้องทำด้วยสมัยเนี้ยไปจ้างเขาผลิตก็ได้โลกอ่ะ
อ๋อ
จีนเนี่ยเป็นโรงงานผลิตให้คนทั้งโลก ใช่ไหม
ค่ะอืม
แล้วเราเราไม่ไปไงเราเลยไม่รู้ธุรกิจเราเตรียมตัวยังไงเราต้องเตรียมตัวออกไปเปิดหูเปิดตาแล้วก็ทำให้เร็วแล้วออกให้ทำก่อนออกเร็วที่สุดอ่ะ
ค่ะ
ทำทำให้จังหวะที่พอดีตอนออกใกล้ๆไม่ดีเราก็ต้องออกตัวให้ทันแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
อืม
ก็ก็มีแต่เยอะแย่ขึ้นนะครับ